มันมีความเปรี้ยวๆอ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ และกลับมากับรายการที่ห่างหายไปนานนะคะ กับรายการพินพินทีวี Special Episode ค่ะ ไม่ตบมือละนะคะ แล้ววันนี้นะคะถือว่าเป็นเกียรติพิเศษมากนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้นะคะ ที่ที่ไหนวะ ซอยองครักษ์นะคะ ใช่ไหมใช่
บอกอ่าบอกว่าลงสถานีบางอ้อค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งอยู่แถวสามเสนนะคะ ก็วิธีการมาก็คือมาลง เอ็ม อาร์ ที เตาปูนนะคะ แล้วก็ต่อแท็กซี่มาดูไกลทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรา จะไม่พูดถึงเรื่องการทัวร์ข้างในเนาะแต่เราจะมาพูดถึง
เรื่องกิน
เรื่องกินกันเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องของการทัวร์ข้างในก็จะเป็นเรื่องของไกด์ก็ใครที่อยากรู้ก็มาเองนะคะ เราจะไม่อธิบาย แต่วันนี้นะคะ เราภูมิใจนำเสนอว่า เซตนี้นะคะ มูลค่าประมาณเท่าไหร่สี่แสนได้อะ คือต้องต้องจองต้องจองคิวตั้งแต่สองเดือนที่แล้วอะเออเราต้องแบบโอนเงินมัดจำก่อนด้วย
แพงไปแพงไป
เชื่อไหม
ไม่เชื่อเพราะว่ากูยังจ่ายไปเมื่อกี้ได้
นะคะแล้วเราจะมารีวิวว่าขนมที่นี่อร่อยยังไงอ่ะดูเซตแรก คือเค้กองครักษ์ค่ะ ถ้า ถ้าสงสัยว่าเค้กองครักษ์คืออะไรก็แนะนำไปเปิด Google แล้วก็หาเอา
เพราะว่าเราก็ตังมาไม่ได้สักเหมือนกัน
มันคือเค้กที่น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกอ่ะเพราะว่าที่นี่ก็คือเป็นแถบแบบ เป็นที่ดินที่แบบรัชกาลที่หกพระราชทานให้กับองครักษ์อยู่แถวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเค้กที่แบบ นั่นแหละแต่มีความแบบว่า ดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยเนาะไอติมจะละลายแล้วต้องกินแล้วล่ะ ไอติมนะคะ
ตากล้องให้ตา ตักเองแล้วค่ะเมื่อกี้นี้
โอ้ มึง
มันคือไอติมอะไรอ่ะ
Homemade
อืม
มันมีความเปรี้ยวๆอ่ะแล้วก็แบบมันไม่ได้กลิ่นของแบบ สังเคราะห์อ่ะนึกออกปะมันคือแบบผลไม้แบบ homemade จริงๆอ่ะ
รสอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มันเปรี้ยวๆอ่ะอ่ะ
บลูเบอร์รี่เหรอ ไม่ไม่เป็นเบอร์รี่
เดี๋ยวจะ ต่อไปมากิน เค้กองครักษ์ดูซิจะอร่อยไหมข้างในอ่ะมันจะเป็นไอ้นี้นะคะเนื้อผลไม้รวม อืม
อุ้ยมีอัลมอนด์นี่เราเป็น top เป็นเค้ก coffee มันก็เหมือนเค้ก coffee เนาะ
มึง
ข้างใน อืมข้างในเป็นผลไม้ของแท้
มันคือผลไม้จริงๆอ่ะแบบจริงอ่ะอืมอร่อยนะ ก็จะมีความหวานแต่มันไม่ได้หวานเลี่ยนอ่ะ มันเป็นหวานแบบ หวานผลไม้อ่ะเคยกินอินทผลัมปะมันเป็นความหวานจากผลไม้อ่ะ เวอร์ไหม อ่ะต่อไป กินมันถ้าหวานแล้วให้ตัดด้วยอะไรคะชา แกแล้วแกเข้าใจปะ ความกินขนมแบบนี้จิบชาแบบนี้แล้วแผนภาพออกไปข้างนอก